สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สามนะครับเดือนแปด สองพันยี่สิบสามนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินกันได้นะครับผมเป็นบ้านแอดแอดมินของบอหลองเองนะครับผมสำหรับแนวทางของวันนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม ของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆ ก็ มาสายรูด นะครับมาสายรูดกับสายเจาะหนึ่งรอบนะครับผมเมื่อคืนนี้ ในลาวกาชาดนะครับผมให้สองกับหกไปรูดสองผลที่ออกนะครับหกเก้าสี่กับเจ็ดสองนะครับ ดูนะครับหกเจ็ดให้แต่ว่าสองเจ็ดสองไม่ให้นะครับเน้นไปสองเก้าเนาะสองสามออกเจ็ดสองนะครับ ใครวิ่งรูดที่สองเข้าไปที่เจ็ดสองนะครับสายรูดนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับแปดนะครับรูดแปด แปดไม่มานะครับ ผลที่ออกห้าหกสามกับ เก้าสองนะครับพี่ๆของเราใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองเก้าเก้าสองนะครับมาในตัวเจาะเนาะ นะครับเน้นไปแปดสามนะครับออกหกสามนะครับพี่ๆส่วนนะครับผมดาวโจนส์ปกติให้แปดกับเก้าไปรูดเก้าผลที่ออกสองห้าสองกับหนึ่งหกนะครับพี่ๆกลับหัวซะงั้นนะครับ ให้แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะออกหนึ่งหกนะครับ อืมนะครับผมน่าเสียดายนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับแนวทางของวันนี้ในรอบแรกนะครับผมได้ สามแล้วก็เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สามสอง สามสี่ สามเจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับเม็ดเดียวสามเก้าเจ็ดนะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่ เก้าเจ็ด เก้าสอง สามเจ็ดนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้แปดแล้วก็สองนะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม สองสาม สองหก สองแปด แปดสาม แปดหก แปดเก้านะครับเม็ดเดียวสองแปดหกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ ค่ำคืนของวันพฤหัสนะครับ ผมได้ สอง แล้วก็หกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ดนะครับเม็ดเดียวหกสองศูนย์ นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ